สวัสดีค่ะ วันนี้กินเที่ยวสวยใสบายป๋อมแป๋มชวนมาเที่ยวเมืองในหุบเขานะคะ ก็คือบ่อเกลือจังหวัดน่านนั่นเองค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ยามเช้าเราก็ออกมาดู หมอกนะคะขาวๆนั่นคือหมอกเลยค่ะทุกคน เมืองแห่งหุบเขาจริงๆค่ะ พูดควันออกปากกันเลยทีเดียวนะคะ นี่คือหมอกนะคะ สีขาวๆที่เห็นโอ้หมอกเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เช้านี้ก็พาทุกคนนะคะ มาดูเมืองแห่งหุบเขานะคะ มีหมอกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน แถมมีนกกำลังบินออกหากินอีกต่างหากนะคะทุกคน ดูกันเลย บรรยากาศสดชื่นแต่หนาวจังค่ะทุกคน สำหรับใครนะคะที่อยากมาเที่ยวนะคะที่จังหวัดน่านนะคะอำเภอบ่อเกลือนะคะ ต้องให้คนที่ขับรถนะคะ ชินเส้นทางนะคะ เพราะว่าคดเคี้ยวมาก มีแต่เขาเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน และเดินทางกันด้วยความระมัดระวังนะคะทุกคน วันนี้ป๋อมแป๋มมาพักอยู่ที่รีสอร์ทจุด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 นะคะ ไม่สามารถบอกชื่อได้นะคะ ไม่โฆษณาให้ใครทั้งนั้นนะคะ <laughs> เช้านี้นะคะก็คือมีข้าวต้มทานนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนที่พักนะคะ ก็สามารถ ส่องเห็นหมอกในมุมสูงได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ เราก็จะไปทานข้าวต้มนะคะ ซึ่งเป็นอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวก็เราเดินลงไปก็จะไม่สามารถเห็นหมอกได้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราอยู่ต่ำเลยเนาะ แล้วเราก็จะไปเที่ยวบ่อเกลือนะคะ บ่อที่เขาทำเกลือนะคะ ที่หมู่บ้านบ่อเกลือนะคะทุกคน แต่ว่าป๋อมแป๋ม ไม่ได้ถ่ายลงให้ดูนะคะ เพราะว่ามีคนไปด้วย นะคะ ก็เกรงใจคนอื่นเขาอะนะคะทุกคน ก็ดูภาพบรรยากาศของวิวไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วไว้คราวหน้าป๋อมแป๋มจะถ่ายตัวเองลงด้วยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีโรงเรียนนะคะทุกคนอยู่ด้านล่างเนาะ แล้วก็จะมีไปรษณีย์อยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่ง นะคะ เมืองที่นี่นะคะเขาจะเป็นหุบเขาจริงๆแหละ ทางลาดชันมากเลยนะคะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวก็แวะมาได้นะคะ อากาศดีมากๆเลยแหละ สดชื่นนะคะ พูดแล้วก็ควันออกปากเลยค่ะทุกคน นี่ป๋อมแป๋มก็กำลังเดินมาข้างล่างเลยนะคะ ภาพอาจสั่นนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่า เดินด้วยถือกล้องด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายไปด้วยนะคะทุกคน แถมพูดไปด้วยอีกต่างหากนะคะทุกคน ก็พามาดูนะคะ ที่พักก็อยู่บนเขาเหมือนกันนะคะ เนี่ยต้อง ป๋อมแป๋ม ขับรถ ห้ามพูดหรือเปล่า <laughs> ขับรถ ห้ามพูดนะคะทุกคน <laughs> มานะคะ นี่ก็เป็นที่ทานอาหารเช้านะคะทุกคน แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นถนนเนาะ เพราะป๋อมแป๋มอยู่บนเขานะคะ นี่ ก็ลองกลับกล้องเอา เวียนวนกันไป มึนๆกันไป นั่นก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ ทุกคน ไกลๆนั่นก็คือโรงเรียนนะคะ แล้วก็ไปรษณีย์นะคะ ที่อำเภอบ่อเกลือนะคะ ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สดชื่นอากาศแจ่มใสไหมเอ่ยนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากกันนะคะ สูดอากาศให้เต็มปอดไปเลยจ้าทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ กินเที่ยวสวยสายบายป๋อมแป๋มนะคะ ป๋อมแป๋มกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติ๊ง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  เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนในครั้งต่อไปนะคะ ทุกคน และจะเอาสิ่งดีๆมาฝากอีกค่ะ สำหรับวันนี้ป๋อมแป๋มจะต้องไปก่อนแล้ว เพราะว่าป๋อมแป๋มจะไปทานข้าวต้มแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปเที่ยวบ่อเกลือ ก็คือที่เขาทำเกลือนั่นค่ะ ขาวๆนะคะ กันต่อนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ